หมดเวลาของการแข่งขันครึ่งแรก ยโสธรยูไนเต็ดนำ กาฬสินธุ์เอฟ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ จะมอบเงินสนับสนุนให้กับสโมสรกาฬสินธุ์เอฟซี 10,000 บาท เอฟซี 10,000 บาท ท่าน วันเพ็ญเกตรักษาจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านคุณแม่สมรวรานิช ท่านวันเพ็ญเกตรักษาต่อจากนั้นก็เป็นการจับฉลากมอบรางวัลเป็นลำดับต่อไปนะครับ คุณครูสมพรภูโอ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน คุณสมจิตจันทภา
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน
เอาดีแล้ว